ตัวต้องไปถ้าใส่น้ำหลังพุ่น เอาคันตัวไว้แถวหลังพุ่นแบบเฮานี่ให้เพิ่นแล้วยังไปใส่น้ำหลัง
ตักก็ได้ ตักในใจเอา
ตักในใจเอาก็ได้ อนุโมทนาเอา ตักน้ำหลังก็ได้เอาอย่างนะ
Like one rice.
มีทั้งพระทั้งเณรวันนี้บุญใหญ่เนาะ
เนาะอากาศบ้านเฮา
มีทั้งพระและก็ลูกเณร
คือว่าเมืองนี่มันเป็น
ตักบาตร
แต่ฮ้อนก็ฮ้อน
อยู่
แต่บ่เย็นก็จนว่า
มินิโซตาวัดธรรมกายา July แล้ว การบวชสามเณรทัมะทายาดฤดูร้อน
เอาเงินไปใส่ถุงมือเด้อถุงยามของพ่อใหญ่ เงินเอาใส่ยามเพิ่นเด้อยามใหญ่ ยามยามพ่อใหญ่เฮาน่ะ
ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องชาวมินนิโซตาเฮา บวชสามเณรทัมะทายาดฤดูร้อน ตักบาตรกลางแปน
ເງິນໃສ່ຖົງຍາມ ເງິນໃส่ถุงยามเพิ่นน่ะ ໄດ້ ຮອດໜ້ອຍ ເອົາ
ฮะ อะไร ฮะ
บ่ได้ใส่ว่าอาจารย์ทรงนี่หลายปีเติบเลย
โอ้ย อย่างที่ว่าแต่นั้นเลย โชคดีนะฮะ
โชคหลายปีนะ
เงินเอาใส่ขันเพิ่น ใส่ถุงมันลูก
ดีใจเห็นยาท่าน
ເອົາໃສ່ຖົງ ເງິນໃສ່ຖົງເພິ່ນ ເງິນໃສ່ຖົງຍາມກ່ອນ
ອັນນີ້ກໍມາແຕ່ວຽກ ທາງໃດກໍມາແຕ່ວຽກ.